สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ giawgoi อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปที่แล้วที่ก้อยได้พูดถึงว่าก้อยได้ลาออกจากข้าราชการครูนะคะ แต่งงานแล้วก็มาย้ายมาอยู่ที่อิตาลีนะ ตอนนี้ในคลิปนี้ ก้อยก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการทำวีซ่าครั้งแรกนะคะ ที่ก้อยมาที่อิตาลีเนี่ยก็ใช้วีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ไม่ใช่วีซ่าเยี่ยมเยียนนะ แล้วเดี๋ยวถ้าวีซ่าเยี่ยมเยียนใครสนใจที่จะ ขอนะคะ เดี๋ยวก้อยจะพูดในคลิปต่อต่อต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการขอวีซ่าท่องเที่ยวนะ การขอวีซ่าท่องเที่ยวนะ คืออิตาลีเนี่ยเป็นกลุ่มประเทศที่อยู่ใน วีซ่าที่เขาเรียกว่าวีซ่าเชงเก้นนะคะ Schengen Visa Schengen Visa กับ อี ยู จะแตกต่างกันนะ เพราะว่า อี ยู เนี่ยจะเป็นการรวมประเทศในแถบยุโรปที่เป็นในด้านของเศรษฐกิจ แต่ว่า Schengen Visa นี่ก็คือเป็นการ ฟรี free border คือ พรมแดนนะคะ ไม่มีพรมแดนคือเปิดให้เสรีกับคนที่เป็นพลเมืองที่นี่อาศัยที่นี่เนี่ยนะคะเอ่อคือ คือประเทศที่เข้าร่วมในเชงเก้นวีซ่านะ เพราะฉะนั้นใครที่จะมาขอเชงเก้นวีซ่านะคะ ก็สามารถที่จะเดินทางไปในประเทศที่เป็นเข้าร่วมนะ เอ่อแล้วจากที่ก้อยไป จากที่ก้อยไปหาข้อมูลมานะ ช่วงนี้จะติดในช่วงของสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ เพราะนั้น เอ่อตอนนี้นะคะที่ ที่เอ่ออย่างอย่างถ้าเราจะออกเดินทางมาจากประเทศไทย ตอนนี้ไทยยังปิดการบินพาณิชย์อยู่ใช่ไหมคะ ยังไม่สามารถบินเข้าบินออกประเทศได้นะณข้อมูลนะวันนี้ที่ก้อยไปหามานะคะ แล้วก็เพราะนั้นที่อิตาลีเนี่ยเขาก็เลยยังจะไม่เอ่อทำวีซ่าให้ เพราะว่าเขายังไม่มีกำหนดจากที่ก้อยเข้าไปดูในเว็บไซต์นะคะ เพราะว่าเขาก็จะประกาศในเว็บไซต์ แต่ว่าใครที่กำลังเตรียมเอกสารที่จะทำการขอวีซ่าเราเตรียมไว้ก่อนล่วงหน้าได้นะเราซึ่งเราไม่รู้ว่าจะอีกเมื่อไหร่นะ แต่ว่าการเตรียมเอกสารเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลา แล้วก็มีเอกสารค่อนข้างที่จะเอ่อหลาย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 แบบอยู่ ก็จะดูอันดับแรกนะ อันดับแรกเลยก็คือว่าการขอวีซ่าเนี่ยนะคะ เราจะต้องขอผ่านศูนย์รับคำร้องขอวีซ่านะคะ เราจะไม่สามารถที่จะไปขอวีซ่าผ่านสถานทูตอิตาลีประจำประเทศไทยได้นะนะคะ เป็นศูนย์รับคำร้องวีซ่าที่ชื่อว่า วี เอฟ เอส เดี๋ยวก็จะขึ้นให้นะคะอืมนี่แหละ พอเราเข้าไปในเว็บไซต์นี้นะ เขาจะมีให้เลือกประเภทของวีซ่า ถ้าเราเป็นไปวีซ่าแบบท่องเที่ยว เราก็ให้เลือกตรงวีซ่าท่องเที่ยวที่เป็นตัว C นะคะ ในวงเล็บนะ เสร็จแล้วเราก็ มาเตรียมเอกสาร ในการเตรียมเอกสารเนี่ย เราเข้าไป ปริ้นนะคะ ใบ checklist นะ มาจาก วี เอฟ เอส Global เนี่ยนะคะ ในเว็บไซต์ของเขา เขาก็จะมีให้ เขาก็จะมีเช็คใบ checklist มาให้ว่าเอกสารที่เราต้องเตรียมเนี่ยมีอะไรบ้าง นะ อันแรกก็คือเป็นแบบฟอร์มกรอกยื่นคำร้องนะส่วนข้อสองข้อสองก็คือเป็นรูปเราต้องไปถ่ายรูปนะคือเป็นรูปเนี่ยเดี๋ยวก็จะให้ดูนะ เป็นรูปที่เป็นพื้นหลังสีขาวถ่ายไว้ไม่เกินหกเดือน ขนาด สามจุดห้า คูณ สี่จุดห้า เซน คือบอกง่ายๆว่าเเวลาที่ไปร้านถ่ายรูปเราบอกเขาว่าเราเนี่ยจะมาทำวีซ่าเชงเก้นวีซ่าเดี๋ยว ช่างถ่ายรูปเขาก็จะจัดการให้นะคะเตรียมพาสปอร์ตนะสำหรับพาสปอร์ตนะคะ ที่เป็นพาสปอร์ตแบบ แบบเนี้ยนะคะจะต้องเป็นเล่มจริงนะแล้วก็ถ่ายเอกสารคืออย่างน้อยเนี่ยถ่ายเอกสารไว้ อย่างก้อยเนี่ยเตรียมไว้สามชุดแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาก็จะใช้ประมาณสองชุดเขาก็จะใช้สองชุดนะคะแต่ว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดนะคือถ่ายพาสปอร์ตนะเล่มเนี่ยเล่มเล่มที่เราแบบยังไม่หมดอายุจะต้องมีอายุอย่างน้อยเก้าสิบวันนะรวมถึงระยะเวลาที่เราเดินทางเนี่ยถ้าใกล้หมดแล้วไปต่อพาสปอร์ตได้นะเดี๋ยวก็จะบอก เอ่อการต่อการทำพาสปอร์ตเราก็สามารถไปทำได้ที่ สำนักสำนักงานเดี๋ยวก็จะขึ้นไว้ให้นี่นะคะนี่แหละที่เขาใช้เอ่อที่เขาที่เราสามารถไปทำพาสปอร์ตพอเราได้พาสปอร์ตมาแล้วนะหน้าที่เราจะถ่ายก็คือหน้าที่มีรูปของเราอะ่ะ อืมเนี่ยหน้าที่มีรูปของเรานะถ่ายสำเนาหน้าแรกสองชุดสองชุดสามชุดนะ เสร็จแล้วก็ ให้ถ่ายพาสปอร์ตทุกหน้าที่เรามีประทับตาวีซ่าที่เราได้ผ่านประเทศนั้นมาแล้วที่เคยเดินทางย้อนหลังห้าปีนะเสร็จแล้วเอ่อก็ จอเอ่อใบตั๋วเครื่องบินไปกลับนะคะใบตั๋วเครื่องบินไปกลับเนี่ยเป็นแบบนี้นะคือเราไม่ต้องจ่ายค่าตั๋ว ไปเต็มจำนวนเลยแล้วถ้าสมมติว่าเอ่อเราไม่ได้วีซ่าวีซ่าไม่ผ่านเขา deny มาก็คือเขาปฏิเสธวีซ่ามาเนี่ยเราก็จะเสียเงินเปล่าใช่ไหมคะมันจะมีเว็บไซต์เว็บไซต์ที่ใช้สำหรับการจองเครื่องบินนะโดยที่ไม่ต้องจ่ายแล้วพอเวลาที่แล้วพอเวลาที่ได้วีซ่าแล้วได้ประกาศผลวีซ่าแล้วเนี่ยเราค่อยจัดการต่อไปถ้าเราถูกปฏิเสธวีซ่าเราก็ไม่ต้องจ่ายเงินจำนวนนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนถ้าเราได้วีซ่าเราก็ค่อยไปซื้ออีกทีหนึ่งนะคะได้ แล้วเอกสารการจองโรงแรมเนี่ยเราอาจจะจองโรงแรมโดยใช้ของเอ่อเว็บไซต์นะคะเป็นเว็บไซต์ที่เขาเนี่ยจองแล้วไม่ต้องชำระเงินนะจองโรงแรมแบบนี้นะคะคือเราเนี่ยถ้าในกรณีที่เราไม่ได้วีซ่าเนี่ยเราก็จะไม่ต้องจ่ายเงิน เวลาเราได้วีซ่าปุ๊บเราไปเดินทางไปถึงโรงแรมปุ๊บเนี่ยเราเข้าไปจ่ายตอนที่เราเอ่อเช็คอินได้นะคะหรือว่าบางโรงแรมเนี่ยเขาก็อาจจะอนุญาตให้จ่ายตอนเช็คเอาท์ออกได้แล้วก็แผนการเดินทางนะคะแผนการเดินทางที่จะ เอ่อตอนที่ก้อยมาครั้งแรกนะคะ ก็เขียนเป็นกระกระดาษ เอ สี่ แบบเนี้ยนะคะว่าคร่าวๆว่าพอเรามาถึงปุ๊บเนี่ยเราจะไปไหนบ้างไปเที่ยวไหนบ้างจะเข้าพักที่ไหนบ้างเข้าพักที่โรงแรมหรือว่าเข้าพักในบ้านของแฟนก็ได้นะคะถ้าเราไปพักในบ้านแฟนเราก็เขียนที่อยู่นะคะว่าเออเราเนี่ยที่อยู่ของแฟน เออเขาพักอยู่ที่ไหนนะ แล้วก็เขียน โรงแรมที่เราไปพักนะคะ มีเบอร์ติดต่อแล้ว แล้ว แต่ละไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือว่าผู้ที่เขาเชิญเรามาไม่ว่าจะเป็นแฟนอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าญาติหรือว่าเพื่อนนะ จะต้องมีใบที่เขาเขียนว่าจะเป็นผู้สนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ให้กับเราในการให้ที่พักส่งมาให้เรานะ ว่าเราเนี่ยได้เข้าพักจริง statement นะคะ คือเงินเดินบัญชีในธนาคารของเราในธนาคารของไทยเนี่ยค่ะ กรุงไทยกสิกรหรือว่าไทยพาณิชย์อะไรเงี้ยนะคะ ที่เรามีบัญชีอยู่ในนั้น ตอนที่ตอนของก้อยนะเอ่อก็จะแยกบัญชีไว้เนาะตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแหละอืมคือจะ เงินเดือนนะคะที่เข้ามาในตอนที่เป็นข้าราชการครูเนี่ยนะก็จะเอาไว้บัญชีนึงแล้วก็อีกบัญชีนึงก็จะเป็นแบบว่าฝากเป็นแบบพวกซื้อสลากออมสินอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นเงินเงินสดอีกบัญชีนึงแต่ก็ไม่ได้รวยนะ <laughs> คือมนุษย์เงินเดือนนะเนาะเออข้าราชการเงินเดือนนะเนาะคือเออเวลาก็ยื่นเนี่ยก็ยื่นแค่บัญชีที่เป็นเอ่อเงินเดือนนะคะของข้าราชการครูเงินเดือนครูนี่แหละอืม ซึ่งแบบเงินมันก็จะเป็นแบบเงินเข้าออกอะไรเงี้ยเวลาเรากดถอนใช้มาแล้วก็เงินเข้ามาอะไรเงี้ยนะคะทุกเดือนจริงๆแล้วเงินไม่เยอะนะเพราะว่าเอ่อ เอ่อตอนนั้นเนี่ยก็ยื่นไปเนี่ยถ้าจำไม่ผิดไม่เกิน เหมือนบวกลบประมาณ สามสี่ หมื่นประมาณเนี้ยค่ะไม่เยอะไม่เยอะมากเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าอะไรคือจริงๆแล้วเงินที่อยู่ใน บัญชีเนี่ยเขาไม่ได้ดูว่าเอ่อเงินเนี่ยนอนบัญชีมานานไหม สามสี่ เดือนหรือว่าเป็นปีอะไรเงี้ยอืมมันก็จะมีคล้ายๆกับหลักฐานการเงินอะไรเงี้ยค่ะ เอ่อแล้วก็ถ้าเป็น หลักฐานการเงินว่าเราเนี่ยสามารถใช้จ่ายในระยะเวลาที่เรามาเที่ยวได้นะคะเอ่อภายในอย่างกับเอ่อวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยสามารถขอได้เก้าสิบวัน สถานทูตนะคะ ที่เขาพิจารณาวีซ่าของเราเนี่ยเขาก็จะดูว่าเราเนี่ยมีเงินใช้จ่ายพอไหมที่จะไปท่องเที่ยวในต่างประเทศในจำนวนวันที่เราขอไปนะอย่างก้อยตอนที่ไปเนี่ยก้อยขอไปสิบวันนะเออเราก็ยื่นไปนะแต่ว่าเออ เวลาการถ้าเราแบบไม่มีเงินในบัญชีหรือว่าทำอาชีพอิสระทำค้าขายที่เป็นเงินหมุนอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะบัญชีที่เป็นกระแสรายวันนะคะกระแสรายวันเนี่ยอย่าไปยื่นให้เขานะคะเพราะมันถือว่ามันเป็นเงินหมุนเพราะว่ามันไม่ใช่แบบว่า มันคล้ายๆกับเงินที่ไม่ได้สร้างความมั่นคงให้กับเราอะไรเงี้ยเออเขาเรียกว่าคือบัญชีกระแสรายวันเนี่ยไม่ต้องไปยื่นเลยนะคะเขาจะไม่ได้รับเขาจะเป็นบัญชีเงินแบบว่าเอ่อฝากประจำหรือว่าเป็นบัญชีแบบว่าเผื่อเรียกอะไรเงี้ยนะ ถ้าใครมีเงินบัญชีเงินในบัญชีน้อยแล้วอยากจะแตกบัญชีก็เราก็เตรียมการมาตั้งแต่ล่วงหน้ามานะคะสักประมาณก่อนสักประมาณเกือบเกือบปีอะไรเงี้ยค่ะถ้าเราคิดจะวางแผนที่จะไปเงี้ยนะที่จะไปต่างประเทศอะไรเงี้ยนะก็คือค่อยๆทำเป็นแบบว่าเออเอาเงินฝากเข้าบัญชีแล้วก็อย่างอย่างถ้าเราไม่มีเงินพออาจจะอาจจะแบบว่าบอกบอกแฟนว่าเออให้โอนเข้ามาทีละหน่อยอะไรเงี้ยนะคะได้ถ้าเขาถ้าเขา ทำให้อะไรเงี้ยเนาะค่อยๆโอนเข้ามาแล้วเราก็กดเบิกมาใช้อะไรเงี้ยไม่ไม่ต้องเอาเป็นเงินนอนบัญชีตลอดเนี่ยมันจะเป็นเอ่อ มันจะน่าสงสัยไงเหมือนเหมือนเราแบบว่า เหมือนเราแบบทำให้เงินจำนวนนี้เนี่ย มันเขาเรียกว่าอะไรอะคือมันแต่งบัญชีจนดูออกอะไรเงี้ยค่ะเราก็อาจจะต้องแบบเออคือเราใช้จ่ายไงเราไม่ใช่มาแบบว่ารายรับรายรับรายรับอย่างเดียวมันมันเป็นน่าสงสัยอย่างเงี้ยนะเออตรงนี้เขาก็จะดูด้วยนะคะพิจารณาด้วยพอเสร็จปุ๊บตอนนั้นที่ที่ก้อยไปขอไปธนาคารนะคะเราก็ไปขอไปบอกกับเจ้าหน้าที่ธนาคารที่เราที่เราเออเป็นมีบัญชีอยู่ที่นั่นนะบอกกับพนักงานว่าเราเนี่ยจะมาขอ statement นะขอ statement เราก็ของของอิตาลีเนี่ยจะใช้ statement บัญชีนะคะย้อนหลังคือเป็นการเดินบัญชีย้อนหลังในสามเดือนนะอืม เขาก็จะ รอเอกสารอาจจะเขาอาจจะใช้เวลาหนึ่งวันหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ก็จะไม่ผิดนะรู้สึกว่าเราขอยื่นไปขอเขาทำ statement วันนี้รู้สึกว่าวันรุ่งขึ้นนะคะเราก็ไปขอรับได้เลยนะแล้วแต่ธนาคารแต่ละที่เช่นเดียวกันนะหลักฐานการทำงาน หลักฐานการทำงานสำหรับข้าราชการนะอันนี้มันก็จะมีรายละเอียดอีกยิบย่อยมาอีกหน่อยนึงนะก็คือว่าหลักฐานการทำงานของของข้าราชการเนี่ย คือจะต้องได้รับอนุญาต จาก สถานศึกษาเอออย่างก้อยเป็นครูใช่ไหมคะก็คือจะต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของผู้ที่เป็นหัวหน้าสถานศึกษาก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนนะเป็นหนังสือที่ยินยอมให้เราออกออกมานอกประเทศนะคะแล้วก็ เราก็ต้องไปขอใบเขาเรียกว่าคำร้องนะคะขอออกนอกประเทศนะคะที่เราไปขอในเว็บไซต์ได้นะในเว็บไซต์ที่เป็นของสพฐเนี่ยค่ะเขาก็จะมีเอกสารตัวนี้มาเราก็ปริ้นออกมาแล้วก็มากรอกกรอกกรอกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการสพฐนะคะรับรองอนุญาตให้เราออกเดินทางออกนอกประเทศนะตอนนั้นที่ก้อย ยื่นคำร้องไปนะมีเจ้าหน้าที่นะเขาจากสพฐนะคะเขาโทรศัพท์มาสอบถามด้วยโทรศัพท์มาสัมภาษณ์ด้วยว่าคุณจะไปเมื่อไหร่คุณจะไปกี่วันอะไรเงี้ยค่ะแล้วไปแล้วเนี่ยเออเป็นเราจะต้องลากิจนะคะเราจะต้องทำเรื่องขอลากิจจากโรงเรียนเนี่ยนะอืม มีเอกสารอะไรเงี้ยนะเออแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยนะ เอ่อเอกสารทุกอย่างเราก็เออตอบคำถามเข้าไปอะไรเงี้ยนะว่าเราเออจะไปเยี่ยม เยี่ยมแฟนนะที่ที่อิตาลีอะไรเงี้ยอืมเสร็จแล้วเขาพอส่งเอกสารมาเราก็เอาเอกสารทั้งหมดเนี่ยไปแปลนะไปแปลเป็นภาษาอังกฤษถ้าเราทำงานเป็นแบบว่าทำการค้าค้าขายหรือว่าเป็นบริษัทหรือว่าเป็นพนักงานบริษัทนะจะต้องมีหนังสือที่ได้รับความยินยอมจาก หัวหน้าเราหัวหน้าฝ่ายองค์กรอะไรเงี้ยค่ะมันจะมีแบบฟอร์มอยู่นะอืมแล้ว เอาเอกสารตัวนี้นะคะไปแปลเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าถ้าเราถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการนะคะเราเราเป็นเจ้าของร้านอะไรเงี้ยนะเราก็มีจดหมายแนะนำตัวว่าเราเป็นใครนะมีรายได้โดยประมาณเท่าไหร่นะแล้วที่จะไปเนี่ยไปด้วยเหตุผลอะไรเราก็ไปที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยนะคะเออเราก็เขียนแนะนำตัวไปเป็นภาษาอังกฤษไม่ต้องยาวมากหรอกอืมนั่นแหละประมาณ เอ สี่ อะไรเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเอกสารอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเอกสารในการประกันนะคะ ไปซื้อประกันการเดินทางในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะ ตอนนั้นที่ก้อยไปนี่คือก้อยซื้ออินเทอร์เน็ต เอ้ยซื้อซื้อประกันการเดินทางนะ มันจะมีหลายระดับเนี้ยค่ะ เป็นแบบว่าจะครอบคลุมครอบคลุมการเดินทางของเราในระยะในระหว่างที่เราท่องเที่ยวอาจจะเป็นหนึ่งสัปดาห์เอ่อสิบสี่วันนะคะเจ็ดวันสิบสี่วันหนึ่งเดือนเก้าสิบวันหรืออะไรแล้วแต่แล้วแต่ option ในแต่ละบริษัทอะไรเงี้ยนะที่ที่เขามีไว้ให้ เอ่อครอบคลุมนะการเดินทางเอ่อถ้าเป็น กฎของอิตาลีนะจะใช้งบในวงเงินคุ้มครองนะคะ สามหมื่น ยูโร พอเราเตรียมเอกสารเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะสำหรับวีซ่าท่องเที่ยวเราก็จองวันนัดนะวันที่เราจะไปยื่นเอกสารนะคะในเว็บไซต์ของ วี เอฟ เอส Global เนี่ยนะ อยู่ที่ตึกจามจุรีสแควร์ชั้นสี่นะเอ่อเราก็ใช้ เอ็ม อาร์ ที นะ เอ็ม อาร์ ที ลงที่สถานีสามย่าน แล้วก็เดินเข้าไปในตึกได้หรือว่าจะไปที่ Exit สอง ส่วนค่าธรรมเนียมในการขอวีซ่านะก็จะแบ่งเป็นแปดสิบยูโรเราลองไปคำนวณดูนะคะเพราะว่าเรทอัตราแลกเปลี่ยนเงินไม่เท่ากัน